ให้หนูเอาพี่จะพูดหรือให้หนูพูด
ยืนตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่วิ่งไป
อ๋อโอเค
มาแล้วเปิดโปรเชฟน้ำเงิน
โอ้โห
ตื่นเต้น
ยิ่งใหญ่อลังการ
มันต้องยิ่งใหญ่สิน้องเอิญ
เออ
เออวันนี้จัดสีหายาก
จ้า
แบรนด์หายากมาให้
ถูกต้อง
เอาไปผ่อนเลยเพียงแค่
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า
เท่านั้นเองนะครับเออนี่นะคะมีสามตัวด้วยกันสามสีโอ้สามสีพะนะ
โอ้โห จ้า สาม
สีเดียวสามคัน
สามพัน
สีเดียวสามคันนะใครสาวกเชฟนะคะบอกได้เลยว่าสามคันนี้ไม่น้อยสภาพดีมาก
เออ จ้า ถูกต้องหกเจ็ดแปดเลือกเอาเลย
เออหกเจ็ดแปดคุณพี่ไม่ใช่ใบหวยนะอยากรู้ทักมาอ่ะใครสนใจให้น้องเอิญฝากช่องทางหน่อยจ้า
จ้าช่องทาง Facebook นะคะ ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านบน YouTube อยู่ด้านล่าง กดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมาเด้อ TikTok นะคะมีสองช่องนะคะ เอส ที Motor เอส เค เอส ที Motor สอง แล้วก็
จ่าเข้มรถซิ่ง
เอ
ฝากแม่ไปเบิ้งคนผีบาผีบอเนี่ย
อ แมน
อ่ะไปละใครสนใจอยากได้ทิ้งข้อมูลไว้นะจ๊ะ
ครับผม
รับรถแน่นอนแก้วจวด